เพื่อนผู้หญิงหันมามองผม ยิ้มเศร้าและพูดด้วยเสียงของเธอเอง ช่วยฉันด้วย นอน ฉันติดอยู่ข้างใน มันจะใช้ตัวฉันเปิดประตูให้สุดทาง ทำยังไง บอกฉันสิ ทำลายสิ่งที่มันซ่อนไว้ใต้พระธาตุ เสียงเธอเริ่มแผ่วลง ก่อนจะกลับเป็นเสียงแหบแห้งอีกครั้ง พระท่านได้ยินแล้วตาสว่าง ใช่แล้ว ต้องมีวัตถุมงคลที่พวกมันใช้เชื่อมโยงกับโลกนี้ ถ้าทำลายได้พวกมันจะถูกดึงกลับไปผนึกใหม่ แต่มันอยู่ไหน เพื่อนถาม ผมนึกถึงภาพในฝัน ผมรู้ มันต้องอยู่ใต้พระธาตุตรงที่พวกมันประกอบพิธีครั้งแรก พระท่านพยักหน้า แต่ต้องรีบก่อนที่ ยังไม่ทันจะพูดจบ แสงสีแดงก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงเลือด เงาดำทั้งหมดเริ่มรวมตัวกันเป็นร่างยักษ์มหึมา สูงเกือบ10 เมตร สายแล้ว เสียงกึกก้องดังทั่วภูเขา พิธีเริ่มแล้ว อีกไม่นานเราจะ แต่แล้วเสียงก็ขาดหาย เพราะมีเสียงสวดมนต์ดังแทรกขึ้นมา ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงหลายสิบเสียง พวกเรามองไปรอบๆ เห็นพระสงฆ์จำนวนมากเดินขึ้นมาจากบันไดทุกรูปถือเทียนและสวดวนพร้อมกัน พระรูปหนึ่งที่ดูอาวุโสที่สุดเดินเข้ามา เราหวังมานานแล้ว วันที่ผนึกจะอ่อนแอที่สุด และเราจะผนึกมันใหม่ให้แน่นหนากว่าเดิม ร่างยักษ์คำราม ไม่ ครั้งนี้พวกเจ้าหยุดเราไม่ได้หรอก การต่อสู้ระหว่างพลังบุญกับพลังมืดเริ่มขึ้น แสงสีขาวจากบทสวดมนต์ของพระสงฆ์ปะทะกับแสงสีแดงจากร่างยักษ์